Study well, have self-discipline, included in sport, develop a community. สวัสดีครับ กระผมเด็กชายพีมากร เต็มสุขครับ
ดิฉันเด็กหญิงนารีรัตน์ แสงใส เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ อำเภอไชยวาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการรวบรวมและตรวจสอบข้อมูล ผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนายเฉลิมชัย วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
นายเฉลิมชัย วิรุณพันธ์ เกิดเมื่อ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2504 รับราชการ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ที่โรงเรียนบ้านป่าเก้า อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 20 หมู่ที่ 1 ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ 9 ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 เขตบริการ 4 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 17 คน ข้อมูลนักเรียน ณ วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2564 จำนวนทั้งสิ้น 175 คน ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน นายเฉลิมชัย วิรุณพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถและวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะและอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษา มีดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจ วิเคราะห์ SWOT และแผนกลยุทธ์ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี รายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ผลการประเมินคุณภาพภายนอก ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินทั้ง 3 มาตรฐานอยู่ในระดับดีได้แก่ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ สรุปผลการดำเนินงาน จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม บันทึกข้อตกลง MOU หน่วยงานต่างๆ ด้านการศึกษาและอื่นๆ แจ้งปฏิทินการปฏิบัติงานสร้างความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และความต้องการตามบริบทของชุมชน มอบหมายงานให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการค้นคว้าหาความรู้ มีการนำเสนอและเผยแพร่ผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เช่น โครงการ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ออมวันละนิดชีวิตมีสุข Saving a Little Each Day for a Happy Life โดยได้รับความร่วมมือจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาไชยวาน และกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านการพูด ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน ปรับปรุงและพัฒนาการนิเทศ นำผลนิเทศไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการรายงานผลการประเมินตามสภาพจริง จัดทำทะเบียน สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา และใช้เว็บไซต์โรงเรียนเป็นศูนย์กลาง 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ จัดทำทะเบียนคุมพัสดุ บริหารงบประมาณการเงินและพัสดุด้วยระบบออนไลน์ เอกสารการตรวจสอบภายใน ประเมินผลโครงการในแผนปฏิบัติการ ด้านการบริหารและการพัฒนาบุคลากร มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา บันทึกความต้องการวิชาเอก โครงการการบริหารงานบุคคล คำสั่งแต่งตั้งการประเมินครูและบุคลากร คำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงาน การวิเคราะห์จัดทำแผนข้อมูลบุคลากร ภาระงานของบุคลากร จัดทำโครงสร้างองค์กรแผนพัฒนาบุคคล รายงานการอบรมแผนพัฒนาครู คู่มือการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ จัดทำแผนผังอาคารสถานที่ แผนพัฒนาโรงเรียน อาคารเรียน และบริเวณโรงเรียน คำสั่งปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัย สำรวจความพึงพอใจ มาตรฐานความปลอดภัยภายในโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน บันทึกซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารสถานที่ คู่มือการใช้สถานที่ บันทึกสภาพจริง ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือ ศึกษาวิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ไขปัญหา ตามขั้นตอนและบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เช่น การระดมทุนการศึกษา เป็นต้น 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จัดทำ ID Plan และเข้าอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบเทปเป้ออนไลน์ เพิ่มความรู้ความสามารถและประสบการณ์ หมั่นศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ต้องมีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้ คือ รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึก ของทุกเรื่องในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่รับผิดชอบ 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ ทำตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนไชยวาน เป็นคณะทำงานระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา จนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตอนที่ 2 ความประพฤติในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ และวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน รักษาและเสริมสร้างวินัยโดยยึดหลักปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลาและอุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุตสาหะวิริยะ กระตือรือร้น ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใย ความเอื้ออาทรต่อครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ในการดำรงชีวิต ยึดหลักในการครองตนตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดำรงชีวิตได้ยึดหลักตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่มีอคติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดคนหนึ่ง ให้เกียรติต่อทุกคนเสมอภาคกัน ผลงานดีเด่น 1. เกียรติบัตรนักเรียน ได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอนสี่ รางวัลชนะเลิศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ของกลุ่มโรงเรียนไชยวาน 2. เกียรติบัตรครู ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 3. ผลงานด้านวิชาการ ระดับกลุ่มโรงเรียนไชยวาน แข่งขันทั้งหมด 14 รายการ เหรียญทอง 12 รายการ เหรียญเงิน 1 รายการ และเหรียญทองแดง 1 รายการ